ตรงที่ อาจารย์พูดถึง ธาตุรู้กับแก้วน้ำเนี่ย ใจมันก็แวบขึ้นมา คือตั้งแต่อาจารย์พูดถึงธาตุรู้โดยที่ อย่างพอดีก็มองไปที่ต้นไม้มองไปอะไรเนี่ย แต่เราไม่ใส่ชื่อ มันแค่เห็น <coughs> มันแค่เห็นเราไม่ต้องใส่ชื่อ มันก็ไม่มี <coughs> มันก็ธาตุรู้มันก็อยู่กับเรา <coughs> ทีนี้พออาจารย์พูดถึงเรื่องแก้วเนี่ย มันเห็นชัดเลยว่า พอเราเห็นเนี่ย เราจะใส่ชื่อทันที นั่นคือ ธาตุรู้เราไปเรา ธาตุรู้เราไม่ได้อยู่กับเราแล้ว ไปเป็นการปรุงแต่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับจิตส่งออกส่งออกนอกจิตส่งออกนอก
ค่ะ คือจะเห็นง่าย เห็นง่ายมากเลยว่าคือถ้าเราเห็นเราแค่เห็นน่ะ แค่เห็นน่ะ แต่อย่าไปใส่ชื่อเสียงเขาลงไปว่าเขาเป็นนั่นเป็นนี้ อันนั้นคือการ ปรุงแต่งไปแล้ว มันแค่นี้เอง
ใช่ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะคือไม่อยากให้มันเลยไป
โอ้เยี่ยมโอ้ โอ้ดีจังเลยดีจังเลยมีผู้ช่วยแล้วนะ
เพราะ
เดี๋ยวนะผมได้พักมั่ง
ใครต้องการเพิ่มเติมไหมคะ
อ่ะพี่มงคลอ่ะพี่มงคลนะผู้ช่วยนะทำหน้าที่หน่อย มีผู้ช่วยสองคน จะได้เปลี่ยนบรรยากาศผมจะได้พักด้วยไม่ใช่อะไร
ผมก็ อนุญาตเพิ่มเติมจากที่เมื่อกี้คุณแม่พูด การเห็นเนี่ย โดยปกติเนี่ย จักขุวิญญาณหรือการเห็นเนี่ยมันทำหน้าที่เห็นอย่างเดียว มันไม่ได้คิดอะไรเห็นอย่างเดียว แต่กระบวนการเนี่ยมันจะเกิดอันนี้ผมขยายเพิ่มนะ มันจะเกิดกระบวนการที่เรียกว่าขันธ์ทั้งหลายมันทำงานต่อเนื่อง ใช่ไหมมันมีการ จำได้ว่านี่เรียกแก้วน้ำนี่เรียกต้นไม้นี่เรียกเสา เนี่ยสัญญามันทำงานต่อเนื่อง แล้วก็ปรุงแต่งไปถ้าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกใจเราเราก็ชอบไม่ถูกใจเราก็ไม่ชอบ อันนี้คือสังขารที่ทำงานต่อเนื่องจากการที่มันมีวิญญาณนะทางตาเราเห็นเนี่ย มันเรียกว่าขันธ์ตัวที่เรียกว่าวิญญาณขันธ์ทำงาน แล้วสัญญาขันธ์ก็ทำงานต่อจำได้ว่าเรียกเสาเรียกคนเรียกผู้หญิงผู้ชาย สังขารขันธ์ก็ปรุงแต่งต่อ แล้วก็เวทนาขันธ์ก็เกิดความรู้สึกสุขทุกข์ เนี่ยสิ่งเหล่านี้คือกระบวนการทำงานของขันธ์ทั้งห้าที่มันทำงานแต่เราไม่รู้ เราไปหลงมันว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรา ธาตุรู้เนี่ยมันรู้ นะแต่การทำงานของธาตุขันธ์ขันธ์ทั้งห้ามันทำงานเนี่ยเราไปห้ามมันไม่ได้หรอกมันก็ทำงานไปตามธรรมชาติแต่ธาตุรู้เนี่ยพอมันรู้ปุ๊บมันจะรู้เลยว่าโอ้ การปรุงแต่งนะมันจะเกิดให้สุขให้ทุกข์นะ เกิดความรู้สึกสุขทุกข์เกิดตรงนู้นตรงนี้มามันรู้เท่าทันนะมันรู้เท่าทันมันก็เลยเห็นก็สักแต่ว่าเห็นอย่างเงี้ย นะครับพอจะเข้าใจไหม ครับขอบคุณครับ
ก็ดีใจนะฮะตอนแรกไม่มีใครพยักหน้านะครับตอนนี้เริ่มทีละคนสองคนนะ เดี๋ยวก็จะทั้งห้องพอจบปุ๊บทั้งห้องเดี๋ยวจะมีภาคปฏิบัติด้วยนะครับ เพราะว่าการเข้าใจเกี่ยวกับไอ้ตัวองค์ประกอบของธาตุรู้แล้วก็ไอ้รูปนามขันธ์ห้าเนี่ยนะครับที่จริงเนี่ยมันถ้าเกิดเราเข้าใจเนี่ยมันง่ายมากนะครับ มาดูต่อไปนะครับก็คือ ตัวหู ตะกี้จักษุวิญญาณนะครับ ตามจริงนะครับถ้าเกิดเรารู้ช่องทางใดช่องทางหนึ่งนี่จบเลยนะ จะเอาตรงไหนก็ได้ว่าถ้าเกิดมองก็สักแต่ว่ามอง หรือจะขยายไปที่อื่นหมดอะเสียงก็สักแต่ว่าฟังอย่างเงี้ย นะครับจมูกดมกลิ่นลิ้นรสเนี่ยถ้าคุณจับได้อันเดียวนะจบเลย เพราะหลักการมันเหมือนกันเพียงแต่ว่า ไอ้ตัววิญญาณขันธ์เนี่ยมันมี6ช่องทางผมต้องทำหน้าที่ มันต้องทำหน้าที่นะครับ อย่างกรณีเนี้ยเราก็ต้องใช้โสตวิญญาณในการฟังใช่ไหมครับ บางทีเราอาจจะไม่ต้องใช้ตาก็ได้ตอนนี้เราใช้ฟังเราก็ใช้ตาใช้ตาเราก็หยุดไปก็ได้ แล้วเราก็ใช้การฟังอันนี้โสตวิญญาณ แต่ตอนที่เราจะต้องออกจากตรงนี้ไปนะไปทานข้าวเลยต้องใช้ตาแล้วต้องใช้กายแล้วอย่างเงี้ย นะครับเราก็ต้องใช้ไอ้ตัวรูปนามนี่แหละในการดำรงชีวิต นะครับเราจะหลับตาเดินไปไม่ได้เราก็ชนนะฮะชนประตูไปอะไรไป นะฮะในบางจังหวะเนี่ยมันก็ต้องทำงานสลับไปสลับมาจังหวะฟังนะฮะก็ต้องใช้หูนะครับ หรือจังหวะที่เราจะทานอาหารเราก็ต้องใช้ลิ้นนะครับใช้ลิ้นใช้การเคี้ยวการอะไรนะครับรับรสนะครับเอามาดูนะครับตัวต่อมานะครับก็คือ ตัว หูนะครับหูเนี่ยจะต้องมีเสียง ถ้าเกิดไม่มีเสียงอย่างผมหยุดพูด นะฮะเงียบพอเงียบปุ๊บเนี่ยตัว คุณจะมีหูก็จริงอะ แต่ไม่มีเสียงองค์ประกอบตรงนี้ก็ไม่ครบถ้วน พอไม่ครบถ้วนปุ๊บไอ้ตัววิญญาณขันธ์ไอ้ตรงประตูเนี้ยไม่ทำงาน พอไม่ทำงานปุ๊บมันจะมีตัวหนึ่งทำงานอยู่ ก็คือตัวธาตุรู้ที่เป็นธาตุว่างๆนะครับตัวธาตุรู้นะฮะถ้าเกิดตัวไอ้ตัวขันธ์ต่างๆนะครับถ้ามันไม่ทำงานมันจะเห็นธาตุรู้ชัด เพราะว่าไอ้ตัวอื่นมันดับหมดนะฮะมันก็เลยเห็นชัด ธาตุรู้มันจะเป็นธาตุว่างๆเดี่ยวๆอย่างเงี้ย ต้องไม่ปรุงแต่งด้วยนะฮะ นะมันจะมีฝั่งที่ตัวร้ายเลยคือฝั่งปรุงแต่งนี่แหละ ถึงตาคุณเนี่ยตาคุณไม่มองเนี่ยมันก็จบไปหนึ่งด่านเสียงคุณไม่ฟังก็จบไปหนึ่งด่าน จมูกดมกลิ่นลิ้มรสนะ ก็จบไปนะแต่ละด่านแต่มันจะมีตัวหนึ่งมโนเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยสำคัญ ซึ่งบางคนเนี่ยพอผมบอกว่าให้หยุดทุกอย่างทุกอย่างเนี่ย หยุดหมดนะฮะคือหลับตานี่มันหยุดได้นะเสียงไม่ฟังก็หยุดได้แต่จะมีฝั่งมโนเนี่ย ที่มันจะคิด เพราะบางคนเนี่ยชอบคิด มันก็เลยหยุดไม่ได้พอหยุดไม่ได้ก็ไม่เห็นธาตุรู้ ผมก็เลยก็เรียกว่าก็เลยตามผมไม่ได้เพราะไม่ยอมหยุดไงฮะ ตัวมโนเนี่ยตัวสำคัญที่ว่าจะ จะยากนิดหนึ่ง นะครับเอามาดูต่อตัวต่อมานะครับตัวกลิ่นนะฮะทุกท่านแต่ตอนนี้ไม่มีกลิ่นดังนั้นเนี่ยตัวจมูกเนี่ยมันไม่ได้กลิ่นเพราะไม่ได้กลิ่นด้วยฆานวิญญาณก็ไม่ทำงาน และตอนนี้นะฮะ นะครับตัวที่จะนานๆทำงานทีเนี่ยก็คือตัวจมูกกับตัวลิ้น ตัวลิ้นเนี่ยก็จะทำงานตอนที่เราไปทานข้าวทานขนมทานน้ำอะไรพวกนี้ลิ้นมันถึงจะทำงาน นะครับดังนั้นเนี่ยช่องทางฆานวิญญาณกับ ตัวชิวหาวิญญาณไม่ค่อยทำตัวที่ทำงานบ่อยๆคือจักษุ แล้วก็โสตะนะครับส่วนอีกตัวนึงคือสัมผัสนะครับตัวสัมผัส ก็คือ ก็จะมี สิ่งที่เราสัมผัสใช่ไหมครับแล้วก็ มีกายของเรานะครับแล้วจะเกิดตัววิญญาณตัวหนึ่งเขาเรียกว่ากายวิญญาณ นะครับ อย่างกรณีเรานะฮะอย่างกรณีลมพัดอย่างเงี้ย เราก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าตอนนี้ลมมันพัดเราลมพัดค่อยก็รู้ พัดแรงก็รู้พัดเย็นก็รู้เนี่ยกายวิญญาณเขารู้ กายวิญญาณเขารู้ทุก คืออายตนะเนี่ยมันรู้ในรายละเอียด รู้รายละเอียดอย่างเงี้ยเรารู้ นะฮะเย็นมากเย็นน้อยเนี่ยไอตัวอายตนะต่างๆที่มันเข้ามารู้ในรายละเอียดนะครับอย่างที่ผมอธิบายฟังอย่างเช่น ไมโครโฟนตัวนี้สีชมพูอย่างเงี้ยเนี่ยรู้ในรายละเอียดแต่จะมีตัวหนึ่งอ่ะที่เป็นตัวว่างๆนะฮะตัวว่างๆตัวนั้นน่ะตัวธาตุรู้ ธาตุรู้ต้องรู้ตัวนี้อีกทีนะฮะถ้าไม่มีธาตุรู้นะไอตัววิญญาณขันธ์เนี่ยคุณไม่มีเขาก็ได้ นะฮะเนี่ยบางจังหวะคุณหลับตาเนี่ยวิญญาณขันธ์ไม่ทำงานแล้วแต่ธาตุรู้เนี่ยมันเป็นบอสใหญ่มันเป็น CEO อ่ะมันเป็นเจ้าของบริษัทมันต้องดูแลรับผิดชอบ ดังนั้นเนี่ยไอตัวธาตุรู้เนี่ยมันทำงานตลอด คุณหลับตาเนี่ยมันก็มีรู้อยู่นะเนี่ยคุณหลับตาเนี่ยลองหลับตาดูก็ได้มันมีรู้อยู่ นะผมไม่เน้นว่างนะผมเน้นคำว่ารู้รู้ไหมรู้ไหมที่ผมจะออกคลิปจะบอกว่ารู้ไหมก็คือธาตุรู้เพราะธาตุรู้ทำหน้าที่รู้นะครับ มันรู้เนี่ยมันรู้เดี่ยวๆไม่ได้มันต้องรู้คู่กับไอ้ตัว วิญญาณขันธ์ต่างๆมันต้องคู่กัน วิญญาณขันธ์เนี่ยนะ อย่างคุณจะเซ็นใบลาใบอะไรเนี่ยนะ ไม่ทำงานเนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่ CEO มันต้องทำงานทุกวันนะมันต้องทำงานทุกวัน ไอ้ลูกน้องเนี่ยนะมันก็มีอะไรนะ พักร้อน6วันมีลากิจลาป่วย มันก็ลาไปแต่ CEO มันต้องทำงานตลอดเพราะเจ้าของบริษัทมันต้องรับผิดชอบ ใช่ไหมมันจะมาลาเยอะๆแยะๆไม่ได้ใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย มันต้องรับผิดชอบ CEO จะรับผิดชอบหนักเพราะว่ามันเป็นศูนย์รวมนะครับ เนี่ยผมก็ยกตัวอย่างนะครับ ตัวที่ยากสุดนะครับคือตัวที่เป็นมาทางใจนะครับ ทางใจตัวนี้ยากเพราะเป็นนามธรรมเป็นตัวนามธรรม ตัวนามธรรมเนี่ยมันจะเกิดเรื่องราวต่างๆเกิดจากการที่มันมีข้อมูลต่างๆนะครับ อย่างเรากรณีเรามีลูกนะฮะลูกเด็กเล็กเด็กเล็กเล็กแดงหรืออะไรเนี่ยเนาะ บางทีเขาป่วยอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดการมโนแล้วเขาจะเป็นอะไรไหมว่าจะเกิดความฟุ้งซ่าน นะครับไม่ได้รู้เฉยๆอะไรเงี้ยเนี่ยตัวเนี้ยอย่างอันนี้ยกตัวอย่างหรือเรากังวลเรื่องใดอย่างเงี้ย กังวล จะไม่ทันมากนะไป นะ ไปที่ไหนไม่ทันหรืออะไรก็สักอย่างนะหรือว่าเงินเดือนนี้ผ่อนนู่นผ่อนนี่ไม่พออะไรเงี้ยพวกเนี้ยมันขึ้นมาทางตัวเนี้ยมโนวิญญาณ นะครับ มันจะเกิดความกังวลพอเกิดปุ๊บเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นมาเนี่ย เราไม่ได้มองว่าสักแต่ว่าธรรมอารมณ์ไง มันกลายเป็นว่าไอ้ตัวอารมณ์นี้เป็นของเรา เท่านั้นเอง พอไอ้อารมณ์นี้เป็นของเราปุ๊บมโนวิญญาณมันปรากฏแล้วตัวอย่างที่ผมบอกวิญญาณขันธ์มันเป็นส่วนที่เป็นรายละเอียด มันจะเป็นรายละเอียดหมดเลยนะจะคิดเรื่องลูกเรื่องสามีเรื่องอะไรเนี่ยตัวนี้เป็นรายละเอียด แต่จะมีธาตุรู้เนี่ยที่เป็นธาตุที่เป็นตัวว่าง ไอ้ตัวรายละเอียดกับตัวว่างมันทำงานคู่กันแหละนะ มันก็ไปรู้และรู้ไอ้ตัววิญญาณขันธ์อีกทีนึงว่าตอนนี้มันปรุงแต่งอะไรอยู่ มันต่างกันคือปุถุชนอริยชนมันต่างกันตรงนี้เองอ่ะ อริยชนเวลามันเห็นปุ๊บมันเห็นแบบสักแต่ว่า เหมือนมองสักแต่ว่ามองเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยก็ทำอารมณ์สักแต่ว่าทำอารมณ์มันขึ้นมา อารมณ์ที่ขึ้นมาก็สักแต่ว่าอารมณ์ที่ขึ้นมาทำอารมณ์ที่เกิดขึ้นมันก็สักแต่ว่าทำอารมณ์ แต่ตัวนี้จะยากสุดนะ ตัวอื่นจะง่ายเพราะตัวนี้มันมีเรื่องราวเยอะแยะไปหมดเลย นะครับในตัวธรรมอารมณ์เนี่ย มันเป็นได้หมดเลยอย่างเช่นสงสัยอย่างเงี้ยทุกคนจะโดนกับดักตัวสงสัยเนี่ย นะครับคือจะพยายามถามเพื่อให้หมดความสงสัยไง เขาไม่ได้มองเป็นว่า สงสัยก็สักแต่ว่าสงสัยมันก็จบแล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสงสัยข้อหนึ่งผมตอบให้คุณ คุณก็มีสงสัยข้อสอง สงสัยข้อสามสงสัยไปเรื่อยๆคุณก็ไม่จบมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าสงสัยสักแต่ว่าสงสัยจบเลย อ๋อนี่มันอารมณ์สงสัยสักแต่ว่าสงสัยจบเลย มันเหมือนอารมณ์ปวดหัวตัวร้อนอย่างเงี้ยหรือจะปวดท้องฉี่อย่างเงี้ยถ้าเราบอกว่าอารมณ์สงสัยเป็นกลุ่มของ เขาเรียกว่าธรรมอารมณ์นะก็จบ นะเหมือนอารมณ์ที่เราไม่โฟกัสมันอ่ะอย่างเช่นเราห้องเราปวดฉี่อย่างเงี้ยเราไม่โฟกัสอารมณ์ แต่พอมีเรื่องราวขึ้นว่าเด็กนะเด็กมันตัวร้อนไม่สบายเนี่ยมีเรื่องราวแล้ว เราไม่ใช่ว่า เขาเรียกว่าไม่สักแต่ว่าธรรมอารมณ์แล้ว ตัวเนี้ยที่เขาจะทุกข์กันก็เพราะว่ามันเกิดการยึดมั่นถือมั่นที่เขาว่ายึดมั่นถือมั่น มันไม่ได้มองว่าอ๋อตัวนี้มันเหมือนกับอารมณ์ที่เราปวดท้องเยี่ยวอ่ะ ปวดท้องเยี่ยวเราสงสัยไหม ก็ไม่สงสัยไม่มี AR นะทำไมต้องมาปวดท้องเยี่ยวตอนนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเด็กตัวร้อนเนี้ยเอ้ยทำไมตัวร้อนมันจะหายไหมมันจะเป็นอะไรไหม เราต้องรีบไปหาหมอป่ะมันจะยาวเลยคนนี้ มันไม่ได้เป็นลักษณะว่าความคิดที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็เข้าใจว่าอ๋อนี่มันเป็นความคิด เราไม่เห็นมันเท่านั้นเองไอ้ธาตุรู้อะไรมันคือทุกอย่างเนี่ยกระบวนการเนี่ยมันทำงานทุกอย่างทำหน้าที่ของมัน มันเกิดสัญญาว่าอ๋อนี่เป็นลูกเรานะ แล้วก็ปวดหัวตัวร้อนอย่างเงี้ย นะครับมัน คือมันไม่เข้าใจไงมันยึดเป็นลูกของเราจริงๆอ่ะทั้งที่จริงมันไม่มีอะไรเป็นของใครนะฮะ มันเป็นแต่ธรรมชาติรูปนามขันธ์ห้า แต่เราไม่เข้าใจปุ๊บเราจะยึดเพื่อเขาเรียกว่าเพื่อให้เป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะตามที่เราต้องการอ่ะอยากให้เขาหายหรืออะไรพวกนี้ นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ มาดู อันนี้ผมขอสรุปแล้วกันนะครับว่ารู้หนึ่งกับรู้สองเนี่ยมันทำงานต่างกันอย่างไรนะครับ รู้หนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นบทสรุป ที่จริงผมพยายามย้ำนะที่จริงการสอนเนี่ยผมว่ามันไม่มีอะไรหรอกมันมีแค่นี้เอง แต่ผมพยายามเปรียบเทียบหลายๆอย่างนะฮะเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยบางคนอาจจะเก็ตอีกเรื่องหนึ่งบางคนก็เก็ตอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นตารางสรุปแล้วนะครับ ซึ่งตารางนี้ก็เพิ่งคิดขึ้นมานะครับ นะฮะใน YouTube เนี่ยนะครับอาจจะไม่มีอันนี้เพิ่งได้มาใหม่ นะครับ คือตัวรู้หนึ่งกับรู้สองเนี่ยทำงานต่างกันอย่างไรนะครับ รู้หนึ่งนะครับก็จะทำงานผ่านอายตนะทั้ง6นะครับอย่างเช่นตะกี้ที่ผมยกตัวอย่างนะครับเรามองเห็นภาพอะไรทุกอย่างเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยผ่านอายตนะทั้ง6ส่วนรู้สองเนี่ยเป็นรู้ว่างๆที่อยู่เบื้องหลังรู้หนึ่งอีกทีหนึ่ง รู้หนึ่งจะทำงาน ตอนที่มันกระทบแล้วก็รู้ เราลืมตาปุ๊บกระทบปุ๊บภาพเห็นแล้วเนี่ยรู้หนึ่ง แต่พอรู้หนึ่งนะฮะถ้าเกิดที่จริงรู้หนึ่งเนี่ยมันจะทำงานคู่กับรู้สองอะไร นะรู้ตัวไหนที่เป็นธาตุว่างๆนะครับ ซึ่งรู้สองตัวนี้เป็นรู้ว่างๆแล้วอยู่เบื้องหลังรู้หนึ่งอีกทีหนึ่งที่ผมเปรียบเทียบว่าท้องฟ้ากับเมฆ นะครับไอ้รู้หนึ่งเนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับอยู่หน้าไอ้ตัวนี้อยู่ด้านหลัง ถ้าเกิดรู้ไอ้ตัวรู้ด้านหลังนะไม่โฟกัสรู้ด้านหน้านะมันก็จะเป็นรู้สองนะครับ รู้สองรู้หนึ่งเนี่ยฮะจะเป็นมันจะมีเฉพาะฝั่งเกิดเท่านั้น นะครับอย่างเช่นเราหลับตาปุ๊บเนี่ยนะฮะมันก็รู้หนึ่งก็จะดับ นะฮะรู้ทางผ่านอายตนะดับ และไอ้รู้ตัวนี้ต้องผ่านองค์ประกอบเนี่ยต้องครบ3อย่าง นะครับก็ต้อง มีอายตนะภายนอกภายในแล้วก็ตัววิญญาณขันธ์ ส่วนไอ้รู้ที่เป็นธาตุรู้เนี่ยฮะเขาจะรู้ทั้งฝั่งเกิดฝั่งดับอันนี้เป็นรู้สอง พอเราลืมตาเราก็รู้หลับตาเราก็รู้อันนี้ตัวรู้มันจะอยู่คงที่เนี่ย นะครับไอ้ตัวนี้คือธาตุรู้หรือรู้สองนะครับ แล้วไอ้ตัวฝั่งของไอ้ตัวไอ้รู้หนึ่งเนี่ยมันจะมีสภาพไม่เที่ยง นะครับไม่เที่ยงไม่เที่ยงยังไง นะอย่างเสียงผมพูดเนี่ยก็ไม่เที่ยง นะฮะมันจะเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างเงี้ยพอผมพูดเนี่ยเสียงก็เกิดพอผมไม่พูดเสียงก็ดับ แต่ไอตัวรู้หนึ่งเนี่ยนะฮะมันรู้ตัวเองมันไม่ได้มันต้องมีรู้สองเนี่ยมันรู้ตัวรู้หนึ่งอีกทีนึง นะครับเพราะว่าไอตัวรู้หนึ่งปุ๊บมันฝั่งเกิด มันเป็นฝั่งเกิดก็เป็นฝั่งที่ถูกรู้ของรู้สอง พอรู้หนึ่งมันดับปุ๊บรู้สองเนี่ยถึงก็จะรู้ไอตัวรู้หนึ่งอีกทีนึงนะครับเท่านั้นเองนะครับ รู้หนึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้ของรู้สอง ก็คือมันจะอยู่ด้านลักษณะอยู่เบื้องหลังอ่ะอยู่เบื้องหลังไอ้ตัวนี้ทำงานตัวนี้หายไปตัวนี้ก็ยังอยู่ แต่ที่มันไอ้ตัวนี้ที่คุณไปเห็นเขาอ่ะเพราะไอ้ตัวนี้มันทำงานบังคุณตลอด แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ยคุณคิดน้อยลงนะ เหมือนแต่เดิมเนี่ยเมฆมันคลุมทั้งฟ้ามืดไปหมดเลยฟ้า มืดฟ้ามัวดินเนี่ยคุณจะไปเห็นในตัวไอ้ธาตุรู้ที่อยู่ข้างหลัง แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดให้น้อยลงนะหรือไอ้ตัวความคิดเนี่ยหมดไปปุ๊บธาตุหลอธาตุรู้คุณจะเด่น ก็เหมือนท้องฟ้าที่มันว่างเปล่าอ่ะมันจะเด่นเท่านั้นเอง คนปกติก็ทำไม่ได้ถ้าเกิดเขาไม่ปฏิบัติก็ไม่สามารถทำได้เลยเขาจะคิดตลอด จนเหมือนว่าไอ้ความคิดอ่ะมันมีอยู่จริงอ่ะ คิดอยู่ตลอดตลอดจนบางคนไม่เชื่อนะฮะว่าความคิดมันหยุดได้ แต่ที่จริงกับความคิดมันหยุดได้เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสแล้วท่านเจอภาวะวิสังขารเนี่ย ก็แสดงว่ามันมีภาวะวิสังขารซ้อนอยู่ เพียงแต่คุณหยุดคิดถึงรู้ไงฮะที่หลวงปู่ดูลบอกว่าหยุดคิดถึงรู้อ่ะ คุณต้องหยุดคิด แต่การคิดหยุดคิดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณ ไปบังคับไป control ไอ้ความคิด นะครับไม่ใช่ไปทำอย่างนั้นคุณจะต้องเป็นลักษณะว่าทำอะไรให้สักแต่ว่าคือไม่โฟกัส พอไม่โฟกัสปุ๊บความคิดคุณจะหายไปเองอย่างที่ผม อธิบายฟังคุณไม่โฟกัสคุณก็สามารถเห็นได้ ถ้าเกิดคุณโฟกัสปุ๊บมันจะไปเป็นรู้หนึ่งทันทีเลยแต่ถ้าเกิดมองสักแต่ว่ามองปุ๊บไม่โฟกัส รู้สองคุณจะเด่นทันทีตากระทบรูปก็จริงอ่ะ แต่รู้สองคุณจะเด่นขึ้นมาทันทีเหมือนเมฆที่มันออกไปจากท้องฟ้านะครับ ผมว่ารู้หนึ่งเนี่ยจะเป็นภาวะเสียงสังขารก็คือมันจะปรุงแต่งตลอดปรุงแต่งปรุงแต่ง ส่วนภาวะของรู้สองเนี่ยเป็นภาวะไม่ปรุงแต่ง เป็นภาวะสังขารวิสังขาร และเป็นภาวะอมตะมันอยู่ตลอดท้องฟ้าเนี่ยมันอยู่ทุนอาตาปีนะก่อนเราจะมาเกิดเนี่ยมันก็อยู่มัน แต่สิ่งที่มันแตกต่างคือเมฆหมอกหรือนกบินมาหรืออะไรเนี่ยมันจะแตกต่าง ท้องฟ้าเนี่ยนะหรืออวกาศเนี่ยมันอยู่มันมาชั่วนาตาปี เหมือนธาตุรู้ที่มันรู้มันแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ รู้ของรู้หนึ่งนะจะเป็นรู้นอก รู้นอกเนี่ยจะเป็นสมุทัยคือรู้ที่จิตส่งออกนอกที่ผมอธิบายแต่ต้น รู้ในเนี่ยคือมรรคไอ้รู้ในคือมรรคก็คือธาตุรู้ ธาตุรู้ที่คุณมองอะไรปุ๊บสักแต่ว่าปุ๊บธาตุรู้ก็จะเห็นเลยว่าอ๋อมันสักแต่ว่าเท่านั้นเอง ผมขอสรุปนะฮะทำไมยุคเราเนี่ยมีผู้บรรลุธรรมน้อยซึ่งผมก็เกิดตอนต้นแล้ว ที่เขาบรรลุธรรมกันน้อยเนี่ยที่ผมดูนะจิตส่งออกนอกหมดเลยนะไม่ได้สอนตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเลย ผมสรุปเลยไม่ได้สอนตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน อย่างแรกเลยนะฮะ ส่งออกนอกในสมาธิ นะครับ พอคุณทำอะไรนะฮะอาจจะภาวนาแล้วก็แล้วแต่จิตเป็นว่างพอจิตมันว่างปุ๊บเนี่ย ตัวว่างเนี่ยคนเนี่ยไม่สังเกตว่ามันมีว่างของธาตุรู้กับว่างสิ่งที่ถูกรู้ ว่างเนี่ยมันมีสองว่างของว่างเนี่ยอยู่ด้วยกัน ว่างที่เขาเป็นกันเนี่ยเขาว่างตัวเนี้ย ว่างที่จิตสองนอก เป็นอาการว่างว่างที่มีตัวตนไปทำ นะหยุดคิดนะฮะแล้วตัวตนตัวเราเนี่ยหยุดคิดมีการกระทำ ไอ้ว่างตัวเนี้ยถึงขั้นอรูปฌานเนี่ยมันก็มีตัวนะครับมีตัณหาอยู่ เพราะคุณไปทำไงฮะทำให้มัน พิจารณาปล่อยใจให้มันว่างเหมือนท้องฟ้ามีการกระทำมันถึงเป็นอรูปฌาน มันสามารถขึ้นระดับตั้งแต่รูปไปถึงตั้งแต่รูปคืออาจจะอานาปานสติ จนขึ้นระดับไปถึงเราไม่ใช้รูปใช้ความว่างของอากาศหรืออะไรก็แล้วแต่ นะฮะไอ้ตัวว่างตัวเนี้ยเป็นว่างที่เป็นว่างของโลกิยะ แต่เป็นว่างตัวเนี้ยเป็นโลกุตระก็คือว่างตัวเนี้ยของธาตุรู้ที่มันรู้อยู่ ถ้าเกิดคุณย้ายฝั่งนะว่าไอ้ตัวรู้ตัวเนี้ยพระพุทธเจ้าท่านค้นพบตัวนี้แหละ ที่ตอนที่ท่านอยู่กับอาราดาบสอุทกดาบสที่ท่านไม่เห็นไอ้ตัวธาตุรู้เนี่ยท่านไปอยู่กับตัวนี้ แล้วท่านเวลาท่านถอยออกมานะพอกลับมาใช้ชีวิตปกติตัวนี้ก็เสื่อม เพราะเป็นอย่างที่ผมอธิบายแล้วว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นรู้แบบเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณถอยมานะหรือไอ้ตัวเนี้ยเพราะตัวเนี้ยเป็นการประคับประคอง แค่คุณไปคุยกับเขาเนี่ยนะมันก็หลุดแล้วเพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็นฝั่งไม่เที่ยง แค่คุณไปคุยกับคนที่ทำอรูปฌานนะคนอรูปฌานเนี่ยเขาไม่อยากจะคุยกับคุณ เขาก็จะประคับประคองความว่าง ซึ่งตัวเนี้ยไปประคับประคองพอคุณไปคุยปุ๊บเนี่ยเขาเกิดสังขารปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยมันจะดับไปเลย มันจะหายไปกลายเป็นแล้วเขาจะโกรธไงก็จะโกรธก็จะเป็นอารมณ์หงุดหงิดไปเลย เขาเข้าใจว่าไปทำของเขาให้เขาของเขาเสื่อมอะไรประมาณนี้แต่ที่จริงมันไม่ใช่คุณอยู่ผิดฝั่ง คุณต้องไปอยู่กับธาตุรู้ตัวนี้นะธาตุรู้ที่มันรู้อยู่ว่ารูปฌานรูปฌานตรงนี้มันรู้อยู่ นะรู้แบบสัตว่ามันว่างรูปฌานคุณก็รู้อรูปฌานคุณก็รู้เท่านั้นเอง พอมันเปลี่ยนฝั่งปุ๊บมันก็จะอยู่กับธาตุรู้ คือพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเกิดท่านตัดกับ ครูบาอาจารย์ของท่านสององค์นะ แค่ตัดแค่นี้นะว่าอาจารย์ของท่านจะอยู่ผิดฝั่งเท่านั้นเองอ่ะเพราะตรงนี้มันว่างเต็มที่แล้วมันมีแต่ความว่างอ่ะ เพียงแต่อยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งของว่างแบบธาตุรู้เนี่ยจบเลยเป็นโลกุตระทันทีเลยนิพพานเลย นะง่ายมันง่ายมากถ้าเกิดว่าพระพุทธเจ้าท่านเสียดายไงเพราะอาจารย์ท่านจะเป็นผู้ที่ว่าเห็นทำเร็วที่สุด เพราะว่ามันสุดๆของเขาเรียกว่าของคนแล้วไงที่ว่าจะไปว่างขนาดนั้นน่ะ มันสุดๆของคนแล้วที่ปฏิบัติแบบว่างขนาดอรูปฌานน่ะ เพียงแต่ตัดนิดเดียวเนี่ยท่านบรรลุธรรมเลย ให้ท่านย้ายไปอยู่ฝั่งเนี่ยไอ้ว่างแบบไอ้ธาตุรู้เนี่ยจบเลย ท่านก็เข้านิพพานได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้สมาธิที่เขาทำกันเนี่ยเป็นสมาธิที่ว่าเขาเรียกว่าโลกิยะสมาธิ ก็คือโลกิยะแบบปุถุชนน่ะมันเป็นความสงบของปุถุชนไม่ใช่อริยชน อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นปัญหานะครับที่ว่ายุคเรามีการปฏิบัติแล้วบรรลุธรรมกันน้อยก็คือเป็นเน้นปัญญามาก บางท่านเนี่ยไปพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาพิจารณาอยู่อย่างนั้นเพื่อละคายความเป็นตัวตนเนี่ยอันนี้คือจิตส่งออกนอกเหมือนกัน ถามว่ามันเป็นเส้นทางไหมทุกวิธีเป็นเส้นทางหมดแต่ใครจะช้าจะเร็วนี่แหละสำคัญสมาธิเนี่ยผมก็ไม่ได้แย้งนะว่าการนั่งการอะไรอ่ะแต่คนเวลานั่งแล้วจะไปติดสมาธิ มันจะเข้าใจว่าความว่างเนี่ยมันเป็นนิพพาน ซึ่งนิพพานเนี่ยไม่ใช่ตัวนี้ นะครับมันไม่ใช่ตัวนี้ หรือปัญญาก็เหอะบางคนก็พิจารณาซึ่งบางคนเนี่ยพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็ได้เหมือนกันนะเพราะพวกบทมันจะทิ้งมันก็ทิ้งเหมือนกันพอทิ้งปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดมันเกิดภาวะของเขาเรียกว่าเห็นธาตุรู้ นะครับการพิจารณาก็ได้แต่ว่าการพิจารณาของคนทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้พิจารณาแบบเป็นธรรมะ แต่เป็นธรรมะแบบการถ่ายถอดถอนเป็นลักษณะการยึดมั่นถือมั่นเป็นลักษณะของจิตที่เป็นส่งออกนอกนะครับมันก็เลยไม่จบนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่บรรลุธรรมกันน้อยนะครับที่ผมเจอปัญหานะครับ ที่มีคนมาโทรมาปรึกษาเนี่ยก็คือว่าไม่ทราบแนวทางที่จะเดินทางต่อ ไม่ทราบยังไงก็พุทโธพุทโธก็อยู่อย่างนั้นน่ะคุณเดินขึ้นไปบันได 2-3 ก้าวก็คุณก็ถอยมาพุทโธอย่างเงี้ยแทนที่คุณจะเดินบันไดขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงชั้น2อย่างเงี้ยคุณไม่เดินเงี้ย พอพุทโธหายปุ๊บคุณจะไปพุทโธอีกแล้วอย่างเงี้ยมันก็ถอยไปถอยมาอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือไม่ทราบเป้าหมาย หรือทุกวิธีเลยเขาไม่ยอมคือไม่ได้บอกวิธีอะ ว่ายุบหนอพองหนอแล้วยังไงต่อล่ะ ใจยุบหนอพองหนออยู่อย่างนั้นเหรอยังไงอ่ะมันก็คือมันไม่จบไงฮะ หรือจะยกมือหรือจะอะไรก็แล้วแต่คือไม่ได้อธิบายต่อว่าทำไงต่อ พุทโธเวลาพุทโธหายยังไงต่อ ลมเนี่ยเวลาลมหายทำไงต่ออย่างเงี้ยเขาไม่อธิบายนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือไอ้สิ่งที่เรื่องที่เป็นปัญหาคือเขาไม่ค่อยอธิบายคำว่าธาตุรู้กัน เขาเอาไปอธิบายวิธีการปฏิบัตินะครับวิธีปฏิบัติอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ไม่อธิบายว่าธาตุรู้ไปอยู่ยังไง ธาตุรู้รู้ยังไงอะไรคือธาตุรู้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไม่เคยเห็นสภาวะพระนิพพาน นะครับว่าสภาวะพระนิพพานต้องอยู่ยังไงนะครับ ต่อไปแล้วก็คือไม่เข้าใจกระบวนการของขันธ์ห้าและธาตุรู้นะครับ แล้วก็ขาดผู้ที่อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆส่วนใหญ่นี่จะไปอธิบายอภิธรรมเป็นพระสูตรเป็นอะไรแบบโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าดูแล้วเหมือนกับถ้าทางโลกเหมือนมาตราที่หนึ่งกล่าวว่าอย่างนี้นะเหมือนคนจบเขาเรียกว่าพวกเนติบัณฑิตอะไรเงี้ยมาตราที่สองกล่าวว่าอย่างงั้นอะไรเงี้ย มันมีแต่มาตราแล้วมัน จะนิพพานยังไงเพราะนิพพานมันแปลว่าความไม่ยึดมั่นถือมั่นแต่เราไปยึดมั่นพระสูตรซะไปยึดมั่นมาตราอย่างเงี้ยมันไปไม่ได้เพราะทางโลกทางธรรมไม่เหมือนกัน ทางธรรมเนี่ยคุณจะต้องวางอย่างเดียวต้องทิ้งอย่างเดียวถึงจะเห็น เพราะถ้าเกิดคุณไม่ทิ้งตัวตน ในการท่องไอ้พวกพระสูตรหรือจำมาตราเยอะๆอะไรพวกนี้มันไปไม่ได้ นะครับในครั้งพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่มีพวกนี้ แต่ที่ท่านต้องบันทึกพวกนี้นะครับก็เพื่อจะได้เป็นหลักฐานแล้วเอาตัวเนี้ย ในการเดินไอ้ตัวนี้เป็นทางเดินแต่คนไม่เข้าใจ จะเอาตัวเนี้ยไปเป็นผลนิพพานที่จริงมันไม่ใช่ผลนิพพานมันเป็นทางเดิน นะครับ คืออีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นปัญหาที่ผมเห็นนะครับของยุคเราก็คือไปสอนที่ผลก่อน คือไม่สอนทางเดิน เนี่ยผมจะสอนทางเดินเมื่อเธอมองก็สักแต่มองก็จะตรงที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับท่านพยะ เมื่อมองเอามองยังไงนะที่ว่ามันเจตธาตุรู้อ่ะ ก็คือไม่โฟกัสไง ไม่จิตส่งออกไงเนี่ยเมื่อเธอมองก็สักแต่ว่ามองเนี่ยทางเดิน ที่จริงพระพุทธเจ้าท่านตรัสกับท่านพยะท่านสอนทางเดินนะ ท่านไม่ได้ตรัสกับพระพยะพยะเธอทำใจว่างๆสิ อย่างเงี้ย เธอทำใจให้เป็นพระนิพพานสิ เธอทำใจให้ว่างเหมือนท้องฟ้าสิท่านไม่ได้พูดอย่างนี้เลยนะ ทุกไปสังเกตดูได้นะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสแต่ละองค์เนี่ยท่านไม่ได้พูดนะ ว่าเธอจงไปว่างสิทำใจว่างๆเนี่ยเพราะการพูดอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ย ไปค้นหา แทนที่ว่าเขาจะเขาเรียกเจอสภาวะว่างๆแบบเป็นธาตุรู้เขาว่างๆมันกลายเป็นตัณหาทันทีเลยเพราะตัณหาเนี่ยท่านก็บอกแล้วตัณหาเพื่อสร้างภพ จะสังเกตว่าในครั้งพุทธกาลเนี่ยมีพระนนท์ใช่ไหมเดินจงกรมใช่ไหมครับ พระนนท์ที่ว่าท่านเป็นเขาเรียกว่า เป็นผู้อุปถากนะครับ พระพุทธเจ้านานมากเลยนะครับ แล้วท่านเนี่ยจะต้องท่านเนี่ย ทุกคนคาดหวังท่านบทว่าท่านจะต้อง ไปเขาเรียกว่าสังคายนาในวันรุ่งขึ้น แล้วเนื่องจากว่าท่านเป็นระดับโสดาบันเขาก็มีกฎเหมือนกันนะว่ากฎเกณฑ์จะต้อง เป็นพระอรหันต์เท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่า พระนนท์เนี่ยท่านก็เป็นโสดาบัน แล้ววันรุ่งขึ้นก็จะต้อง เข้าสังคายนาแล้ว ท่านก็เลยเดินจงกรมมาเดินทั้งวันทั้งคืนเดินเดินอยู่อย่างนั้นนะ เดินเดินเท่าไหร่ก็ไม่เห็นอะไรสักทีเดินจนเหนื่อยจนบอกว่างั้นเราไม่เอาแล้วเราก็ ไปนอนจังหวะที่ท่านเอนนอนท่านทิ้งไอ้พวกนี้แหละ ทิ้งการปฏิบัติทั้งหลายเนี่ย ในจังหวะกึ่งเอนกึ่งนั่งกึ่งนอนอ่ะซึ่งเป็นพระอรหันต์ที่บรรลุธรรมท่าแปลกที่สุดคือกึ่งนั่งกึ่งนอน จังหวะที่ท่านทิ้งไอ้ตัวเนี้ยตัวตัณหาปุ๊บอ่ะก็เลยบรรลุธรรม เนี่ยตัวตัณหาที่ท่านไม่เห็นไงฮะว่าตัวตัณหานี่มันตามตัวท่านไปในขั้นตอนปฏิบัติ ดังนั้นผมเลยรู้ว่าคนที่ปฏิบัติเนี่ย ที่เขาปฏิบัติเนี่ยเขาจะเจอตัวเขาไม่เห็นตัวตัณหาตัวเนี้ย พอเขาใส่ชุดปุ๊บเนี่ยตัวตัณหามันเกาะตัวเขาไปเลยนะฮะ นะจากเดิมเนี่ยเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาไม่มีอะไรนะฮะพอใส่ชุดปุ๊บเนี่ย เขาจะปรุงแต่งว่าเขาเป็นนักบวชอ่ะ ซึ่งตัวเนี้ยไม่มีใครเห็น เนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ไม่เคยเห็น แต่ผมเห็น <laughs> ตัวเนี้ย ว่าโอ้โหมันเกาะมันตามมันติดตัวเราไปด้วยนี่หว่า เนี่ย